โรงเรียนบ้านควนเนียง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ตั้งอยู่ในหมู่ สาม ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต สาม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประกอบไปด้วยนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ประกอบไปด้วยข้าราชการครู สิบเอ็ด คน บุคลากรวิทยาศาสตร์ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอังสุมาวันฉวาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนเนียง คำขวัญของโรงเรียน มีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชา โนภวัง โหติ ผู้รู้ดี เป็นผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน ฟ้าเหลือง อักษรย่อโรงเรียน คอน ศูนย์สาม ด้านการจัดการเรียนรู้ ครูและบุคลากร จัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น Active Learning พี บี แอล การจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสืบเสาะ การสอนแบบทดลอง การจัดกิจกรรมแบบกลุ่ม เป็นต้น ตามกรอบนโยบาย การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านควนเนียง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองต่อการเรียนรู้ และความถนัดที่แตกต่างกันของนักเรียน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมที่หนึ่ง ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมที่สอง วันวิทยาศาสตร์ Fun Science Day กิจกรรมที่สาม วันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย กิจกรรมที่สี่ ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมที่ห้า เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี รางวัลระดับสถานศึกษา รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ระดับ เอ รางวัลโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ ผลงานคุณภาพระดับดี รางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านกายภาพระดับดี โล่รางวัลทำดี ทำเด่น มีรางวัล ผลงานเป็นที่ประจักษ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในโครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ รางวัลระดับผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลผู้สนับสนุนให้นักเรียนและครูผู้สอนประสบความสำเร็จในการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับชาติ รางวัลครูผู้มีผลงานเชิงประจักษ์ เนื่องในโอกาสวันครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพดี รางวัลผลงานสื่อสร้างสรรค์ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านกายภาพ ระดับดี รางวัล ระดับครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกวดผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเด่น สอง รางวัล ระดับดีมาก หนึ่ง รางวัล ระดับดี สาม รางวัล ครูอรชรทองปา รางวัลครูดีศรีสุราษฎร์ รางวัลระดับนักเรียน แข่งขันบรรยายธรรม ระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เด็กชายวรทันชูทัพ รางวัลชนะเลิศ อันดับที่สอง การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุราษฎร์ธานีเขต สาม ได้รับรางวัล เหรียญทอง สิบสอง รายการ เหรียญเงิน สิบ รายการ เหรียญทองแดง แปด รายการ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โปเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โปเน็ต รายวิชา ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ห้าสิบแปดจุดห้าสาม คะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เด็กหญิงทัศนวรรณ ชัยนรงค์ ได้คะแนน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนสูงสุด รายวิชาภาษาไทย ระดับโรงเรียน ผลการทดสอบ ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สามสิบหกจุดศูนย์หก คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสาม คะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เด็กชายธนาวิทย์จงจิต ได้คะแนน แปดสิบหกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คะแนนสูงสุด รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับโรงเรียน ผลการทดสอบ ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาวิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง คะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ สี่สิบจุดเจ็ดห้า ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ เด็กชายธนาวิทย์จงจิต ได้คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนสูงสุด รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับโรงเรียน ผลการทดสอบ ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ คะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา สามสิบสองจุดเก้าสอง คะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ สามสิบเจ็ดจุดสามสอง ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านควนเนียงจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานการศึกษาชาติ ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่งในสังคม พัฒนาเด็กให้มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข